ภูนสันยิ้มเป็นสุขหรืออู่ตะพูนลั่นทุ่งพุ่งเหลาครับผมมี 1,500 NA กับ 1,500 เทอร์โบครับผม ความพร้อมของทางอู่นะฮะตอนนี้นะครับพร้อม 100% ครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคนขับรถแข่งพร้อมหมดครับ ฝากเพื่อนๆพี่น้องนะครับช่วยเชียร์อู่ตะพูนนะครับงานนี้รับรองว่ามีทีเด็ดแน่นอนครับแล้วเจอกันครับผม